อะไรคะ
สวัสดีผู้ชมค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปีค่ะ
เอิญค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ The Chat ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าปีเนี่ยเกริ่นนำมาเลยเป็นการเหเรือ
เดอะ มากับรูป
อะลูกลูกลูกหรือลูก
รูป
วันนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยมาในเรื่องหัวข้ออะไร ให้ท่านผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาทายกันดีกว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วของ เอส เอ็ม เอส การลดความอ้วนหลังหลังมีบุตรไม่ใช่นะคะไม่ใช่การ
ไม่ใช่เพราะก่อนมีก่อนมีอ้วนอยู่แล้วไม่ต้องลด
ก่อนมีก็อ้วนก่อนมีก็อ้วนอยู่แล้วนะคะ อย่าอย่าชี้อย่าชี้แนวค่ะอ่ะถูกต้องแล้วค่ะมาแล้ว แปดเจ็ดเก้าเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ สามารถส่งมาขอรางวัลได้เลย วันนี้เนี่ยเรามาในหัวข้อของอะไร
ของหญิงที่เป็นโรคลมชักแล้วให้นมบุตร
สามารถให้นมบุตรได้หรือเปล่านะคะ ใช่ วันนี้เราจะมาพูดว่าหญิงที่เป็นโรคผู้หญิงที่เป็นโรคลมชักนะคะ จะสามารถให้นมบุตรได้ตามปกติหรือเปล่า สามารถกินยาในขณะที่ให้นมบุตรได้ไหม แล้วถ้าสมมติว่ามีภาวะอาการชักขณะที่ให้นมบุตรอยู่เนี่ย ใช่ ต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าเรามาในธีมของแม่มากๆวันนี้
แม่จริงๆแม่คน
อันนี้เป็นแม่คน อันนี้เป็นแม่หมีเฮ้ยนะมีหมีแพนด้ามานะคะ
แม่หมี
วันนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปให้อาจารย์ อาจารย์สมศักดิ์นะคะ อาจารย์หมอสมศักดิ์เป็นคนไขข้อข้องใจให้เราดีกว่า ว่า คุณแม่นะคะที่ให้นมบุตรอยู่เนี่ยจะสามารถ คุณแม่ที่เป็นโรคลมชักจะสามารถให้นมบุตรได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครับผู้ป่วยหญิงที่เป็นโรคลมชักแล้วก็ทานยากันชักเนี่ยนะครับถ้ามีบุตรเนี่ยก็สามารถให้นมบุตรได้ตามปกติเหมือนคุณแม่ทั่วๆไปเนื่องจากว่า ยากันชักเนี่ยจะผ่านออกมาทางน้ำนมที่บุตรได้ ดื่มเนี่ยนะครับเป็นปริมาณที่น้อยมากๆดังนั้นจึงสามารถให้น้ำนมบุตรได้เหมือนคุณแม่โดยทั่วๆไปครับในกรณีที่คุณแม่แล้วก็ครอบครัวตัดสินใจที่จะให้ลูกเนี่ยดื่มนมแม่นะครับผมมีข้อแนะนำสามประการประการที่หนึ่งก็คือในระหว่างที่คุณแม่ให้นมลูกเนี่ยนะครับควรลุกขึ้นมานั่งนะครับแล้วก็อุ้มลูกเนี่ยให้ อยู่ในท่าที่ถนัดที่สุดแล้วก็ควรจะมีโต๊ะเตี้ยๆเนี่ยนะครับมาลอง บุตรไว้ด้วยเผื่อเวลาถ้าสมมุติว่าโชคร้ายในระหว่างที่เราให้นมลูกอยู่เนี่ยเกิดมีอาการชักเนี่ยลูกก็จะได้ไม่หล่นลงไปที่พื้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่คุณแม่อดหลับอดนอนแล้วก็ตื่นมาให้นมบุตรกลางคืนนะครับ ในข้อที่สองเนี่ยเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่ให้นมลูกเนี่ยนะครับแนะนำว่าคุณแม่เนี่ยควรจะต้องมีคนอื่นเช่นอาจจะมีคุณพ่อหรือมีญาตินะครับหรือพี่เลี้ยงเนี่ย ลุกขึ้นมาเป็นเพื่อนเราด้วยในระหว่างที่เราให้นมลูกในช่วงกลางคืนหรือแม้กลางวันก็ตามเนี่ยนะครับเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ในประการที่สามก็คือคุณแม่เนี่ยควรจะต้องหาเวลาในการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะต้องหาเวลานอนหลับนะครับพักผ่อนให้พอเพื่อที่จะป้องกันการอดหลับอดนอนแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีอาการชักได้ทั้งในระหว่างกลางวันหรือว่ากลางคืนที่ตื่นมาให้นมบุตรนะครับถ้าเราปฏิบัติได้สามข้อนี้นะครับก็จะทำให้การให้นมลูกเนี่ยเป็นไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์สูงสุดกับลูกเราด้วยครับ
เอาเลย
อย่างที่กล่าวไปแล้วว่ายากันชักเนี่ยทุกชนิดนะครับจะผ่านออกมาในน้ำนมที่บุตรเนี่ยดื่มในปริมาณที่แตกต่างกันแต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะผ่านออกมาในปริมาณมากหรือน้อยนะครับข้อมูลในปัจจุบันก็พบว่า ระดับยากันชักที่ผ่านออกมาในน้ำนมที่บุตรได้ดื่มเนี่ยออกมาเป็นปริมาณที่น้อยมากดังนั้นจึงไม่ส่งผลใดๆกับ บุตรที่ดื่มนมแม่ที่คุณแม่ทานยากันชักเลย
โถลอยทะลุมิติกันมาแล้วคะเราสองคน
ทะลุกันมาอีกแล้วค่ะกลับพบกันเราอีกครั้งนะคะหลังจากที่เราได้ไปปรึกษาอาจารย์มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าผู้ป่วยโรคลมชักที่ให้นมบุตรอยู่เนี่ยสามารถให้นมบุตรต่อไปได้ไหมนะคะแล้วก็ได้ยินอาจารย์พูดช่วงหนึ่งที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณแม่นะคะมีอาการชักในขณะที่ให้นมบุตรควรทำไงคะ
ค่ะ ก็ควรที่จะนำเด็กช่วยเหลือเด็กนะคะเอาเด็กออกมาก่อนค่ะ
ใช่ เพื่อเพื่อเพราะว่าบางทีเนี่ยเราคุณแม่เนี่ยมีอาการชักอยู่นะคะอาจจะไปชักทับลูกได้แล้วก็เลยต้องช่วยลูกก่อนนะคะ
ใช่ค่ะแต่ก็ช่วยกับคุณแม่ตามเดิม
ใช่ใช่ค่ะตามวิธีปฐมพยาบาลที่เราเคยพูดไปแล้วอ่า
นะคะ ที่เราเคยพูดไปแล้วในในตอนที่แล้วนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะถ้าเกิดเวลาการให้นะคะมีเทคนิค
อืม
เราจะไม่นอนให้นะคะเราจะนั่งให้นิดนึงนะคะเพ่ราะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้แบบไม่ทับไม่ทับลูกด้วย
ใช อืมช่วยเหลือทันด้วยนะคะ
นะคะเหมือนเคยค่ะใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องโรคลมชักนะคะสามารถส่งอีเมลคำถามมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
เหมือนเดิมอืม ตอนนี้เนี่ยใน inbox เรานะคะมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านที่เกี่ยวกับโรคลมชักเนี่ยประมาณสามล้านคำถามละ
เยอะโอเวอร์ไปแล้วนะคะโอเวอร์จริง
ประมาณสามล้านคำถามเรากำลังทยอยอ่านแล้วก็ทยอยตอบให้ทุกท่านเลยนะคะแล้วเราพบกันใหม่นะคะเดี๋ยวให้ขอให้ปีเนี่ยไปเหเรือเอ้ยไปให้นมบุตร
ไปเฮลูกโอ้
อ่าให้นมบุตรต่อดีกว่าใช่ถ้างั้น
นะคะ ช่วยหาแฟนให้ก่อนที่จะมีลูกนะคะ
เอาเหรอ โอเคไปแล้วสวัสดี
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย